ตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีครีมสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจวันนี้จัดโปรสุดพิเศษ 990 บาท 990 บาท สามารถนำไปตัดทรงไทยเรือนต้น ทรงไทยจิตรลดางานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่งานวันรับปริญญา ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ รวมไปถึงนะคะโปรโมชั่นดีๆนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้คุณลูกค้าจะได้รับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายรวมไปถึงริบบิ้นไว้อาลัยแบบนี้แถมให้ฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ เซตนี้สีครีมค่ะ เซตนี้สีครีมคุณลูกค้าขาสวยเนาะงานผ้าไทยผ้าทอผ้าตัดชุดลายแพรวา ผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีครีม ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ เซตนี้ 990 บาท เซตนี้ 990 บาทค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปตัดชุดไม่ว่าจะเป็นเสื้อกับผ้าถุง เสื้อกับกระโปรง หรือว่าอยากตัดเป็นชุดเดรสยาว อยากตัดเป็นชุดมินิเดรสแล้วทำเป็นเสื้อคลุม หรือว่าจะไปออกแบบดีไซน์ เพิ่มเติมได้เลยคุณพี่คะสวยคลาสสิกมากๆ 990 บาท 990 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ สวยค่ะ เนื้อผ้าดีมากใส่สบายๆเลยค่ะ ใส่สบายๆไม่ร้อนนะ สวยค่ะ งานผ้าไหมเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องค่ะพี่เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องค่ะ ตัดออกมาแล้วสวยมากๆเลย ตัดออกมาแล้วสวยมากๆเลยเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตให้ดูตัวอย่างเสื้อ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ช่างกำลังจะมาส่ง ช่างกำลังจะมาส่งนะคะสำหรับผ้าถุงเนาะคุณลูกค้าค่ะสำหรับผ้าถุงสีครีมนะที่เป็นผ้าไหมลายแพรวาเดี๋ยวคุณลูกค้ารอดูรอชมรีวิวเพิ่มเติม อันนี้ขออนุญาตคุณลูกค้า คุณลูกค้าสั่งตัดนะเนี่ยใช้สีครีมสวยมากเลย ใช้สีครีมค่ะ คุณลูกค้าขาสีครีมสวยมากๆ ยิ่งแบบว่าใส่เป็นชุดนี่คือแบบสวยมากเลย คุณลูกค้าขาต้องใช้คำนี้นะ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิก เป็นสีที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ สนใจให้ทางร้านของเราตัดให้ด้วยวันนี้คุณลูกค้าคะค่าผ้าพร้อมค่าตัดเสื้อตัวนี้ 1,390 บาท ถ้าคุณลูกค้านะคะ สั่งตัดนะคะผ้าถุงด้วยวันนี้จัดโปรสุดพิเศษเลย 2,500 บาทเท่านั้นค่ะ 2,500 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะ แจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลยไซส์ SS ถึงไซส์ XL วันนี้จัดโปรสุดพิเศษให้ 2,500 บาท 2,500 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะ นุ่มหรอ นุ่มใส่ไซส์ M ค่ะ นุ่มใส่ไซส์ M คุณลูกค้าจ๋า นุ่มใส่ไซส์ M ก็คือรอบอก 36 ค่ะ เอว 30 สะโพก 40 ค่ะ คุณลูกค้าส่งรายละเอียดตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าตัดเป็นทรงไทยเรือนต้นทรงไทยจิตรลดาเราตัดเสื้อยาวสักหน่อยนะคะ ความยาวเริ่มต้นอยู่ที่ 21 นิ้วนะคะ ไปจนถึง 22 นิ้ว 23 นิ้วเราก็ตัดได้ คุณลูกค้าสามารถส่งรายละเอียดข้อมูลตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอบอกรอบเอวสะโพกนะ คุณลูกค้านะ เดี๋ยวนุ่มดูให้ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆ เพราะว่าเหมือนอย่างนุ่มอย่างเงี้ยนุ่มเป็นคนสะโพกใหญ่ เอว30แต่สะโพก40ใช่ไหมแสดงว่าต้นแขนต้นขาใหญ่เห็นไหมคะคุณลูกค้าค่ะดังนั้นค่ะการที่เราจะมาปรับนะคะตรงรอบรักแร้เราก็จะใส่แบบว่าความรอบรักแร้นี่มันจะใส่อยู่19ถึง20ใช่ไหม19ถึง20ค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าเอวอ่ะ30แต่สะโพกแค่38แบบนี้แล้วคุณลูกค้ารอบอก36เหมือนนุ่มแบบนี้แสดงว่าคุณลูกค้าเป็นคนต้นแขนเล็กขาเล็กอย่างนี้ใช่ไหมนุ่มก็จะตัดวงแขนนะแค่18นิ้วประมาณนี้นะคะข้อมูลเราก็จะได้แบบว่า ตัดตามรูปร่างนะคุณลูกค้าขาไม่ใช่แบบตัดตาม pattern ที่เรามีอะไรเงี้ยเราสามารถปรับได้เราสามารถปรับได้ตามรูปร่างของคุณลูกค้าเลยคุณลูกค้าสามารถส่งข้อมูลมาให้ทางร้านของเรานะคะให้ทางร้านของเราตัดให้ยินดีค่ะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้คุณลูกค้าจ๋าหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าชอบ ตัดออกมาแล้วสวยใช่ไหมสีครีมใช่ไหมซื้อได้ไหม1ผืนได้เลย490 บาทสั่งซื้อเข้ามาได้เลย1ผืน490 บาทค่ะคุณพี่นุ่มมีถุงผ้าแถมให้ด้วยนะ นุ่มมีถุงผ้าแถมให้ฟรีอีกใบหนึ่งด้วยนะนี่ไง นุ่มมีถุงผ้าแถมให้ฟรีอีกใบหนึ่งด้วย490 บาทค่ะ490 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย490 บาทในวันนี้นุ่มมีถุงผ้าแล้วก็ริบบิ้นไว้อะไรแบบนี้แถมให้ฟรีด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆแต่ถ้าเลือกซื้อเลือกช็อปรับเป็นเซตเลยคุ้มกว่ารับเป็นเซตเลยคุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าตัดชุดค่ะซึ่งตัดได้ทั้งชุดเลยนะตัดได้ทั้งชุดเนี่ยอย่างเสื้อกับผ้าถุงแบบนี้ก็คือผ้าตัดชุดนะผ้าตัดชุดที่นุ่มบอก990 บาทนะคะเนี่ยแบบนี้เลยคุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าตัดชุดผ้าไหมผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีครีมเซตนี้990 บาทคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยหรือว่าจะเลือกผ้าเซตนี้แล้วให้ทางร้านตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะรวมไปถึงของขวัญของฝากสุดพิเศษแบบนี้มอบให้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อผ้าไปตัดเองโอเคนะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยงานผ้าไทยของฝากสวยๆนะคะมีเยอะแยะมากมายให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะรับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงคุณลูกค้าค่ะเราก็มีนะ เขาเรียกว่าอะไรมีของฝันของฝากใช่ไหมเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มพื้นที่ห่างไกลจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษก็ไม่บวกเพิ่มทุกกรณีคุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงยังรับตัดด้วยรับตัดด้วยค่าผ้าพร้อมค่าตัดวันนี้จัดโปรสุดพิเศษ 2,500 บาทงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,500 บาทถ้าคุณลูกค้าสนใจสั่งตัดคุณลูกค้าก็ต้องสะดวกโอนมัดจำด้วยนะจ๊ะรายละเอียดไซส์ส่งเข้ามาได้เลยทางร้านของเราตัดให้รวดเร็วทันใจ 7-10 วันค่ะตอนนี้คิว 7-10 วันนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจอยากได้เฉดสีไหนเลือกเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆนะคะ